ขอต้อนรับทุกท่าน สู่รั้วสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระนอง อาณาจักรแห่งการเรียนรู้ ด้วยความยินดียิ่ง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระนอง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้ในรอบเดือนที่ผ่านมา สรุปได้ดังนี้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระนอง ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนางนัยนาจำเนียร ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระนอง มอบหมายให้คณะนิเทศต้อนรับนางสาวอภิมุขศรีสมัย ผู้อำนวยการสถาบันกศน.ภาคใต้ และคณะนิเทศติดตามโครงการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน นอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ พื้นที่กศน.ตำบลกำพวน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุขสำราญ และพื้นที่กศน.ตำบลบางหิน กศน.ตำบลกะเปอร์ กศน.ตำบลม่วงกลวง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกะเปอร์ และวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นิเทศติดตามโครงการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน นอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของกศน.ตำบลเกาะพยาม ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองระนอง และศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านบางริ้น มูลนิธิมาริสเอเชีย ตำบลบางริ้น อำเภอเมืองระนอง อีกทั้งมอบหมายให้คณะนิเทศ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ไตรมาสที่ สาม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงพื้นที่ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุขสำราญ มีกิจกรรมเช่น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ วิชาการแปรรูปอาหารทะเล นิเทศติดตามการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามมาตรฐานกศน.ตำบลพื้นที่ สรช.ชลอศักดิ์ สรช.ไทยรัฐ บ้านภูเขาทอง ห้องสมุดประชาชนอำเภอสุขสำราญ กศน.ตำบลนาคา โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรชั้นเรียน วิชาชีพ วิชาช่างทำฝ้า ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสุขสำราญ และโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และประชาชนทั่วไป กลุ่มกาแฟ บ้านไร่ใน ศูนย์เรียนรู้พลับพลึงธาร หมู่ เจ็ด ตำบลนาคา อำเภอสุขสำราญ อีกทั้งมอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมพิธี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีกิจกรรม ดังนี้ พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ พระราชวังรัตนรังสรรค์ อำเภอเมืองระนอง พิธีถวายพระพร ถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน พิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ซึ่งจัดขึ้น ณ หอประชุม ศาลากลางจังหวัดระนอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุขสำราญ ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนายอุเทนน้อยแผง ครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุขสำราญ พร้อมคณะครูและนักศึกษา เข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์และการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง โดยในการประกวดครั้งนี้ นักศึกษาจากสกร.อำเภอสุขสำราญ ได้รับรางวัลชมเชย อีกทั้งมอบหมายให้บุคลากร ร่วมกิจกรรมคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนำกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ การแนะนำหนังสือน่าอ่าน หนังสือดีมีมาแจก การทำพวงกุญแจประชาสัมพันธ์หน่วยงาน ณ ศูนย์การเรียนรู้พลับพลึงธาร หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาคา อำเภอสุขสำราญ และมอบหมายให้ ครูกศน.ตำบล ดำเนินกิจกรรมโครงการพัฒนาทักษะผู้สูงอายุ และผู้ดูแลผู้สูงอายุในสี่มิติ กิจกรรมฝึกอบรมผู้สูงอายุสมัยใหม่ กายใจสมาร์ท โดยมีคณะครูสกร.อำเภอสุขสำราญ ให้ความรู้กับผู้เข้าอบรมในโครงการดังกล่าว ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลกำพวน หมู่ สอง ตำบลกำพวน อำเภอสุขสำราญ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกะเปอร์ ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนายวีรพันธ์สุทธิเพชร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกะเปอร์ พร้อมด้วยบุคลากร สกร.อำเภอกะเปอร์ เข้าร่วมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ศาลาอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลกะเปอร์ จังหวัดระนอง รวมทั้งมอบหมายให้ครูกศน.ตำบล พร้อมด้วยบรรณารักษ์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน โดยมีกิจกรรมเช่น กิจกรรมรถโมบายเคลื่อนที่ กิจกรรมเล่านิทานกระต่ายตื่นตูม ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลกะเปอร์ และจัดกิจกรรมโครงการอบรม ส่งเสริมการอ่านวันภาษาไทยแห่งชาติ มีกิจกรรมเช่น การประกวดคัดลายมือ การประกวดแข่งขันสารานุกรมไทยเยาวชน เล่มที่ สี่สิบสอง การประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ เป็นต้น ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอกะเปอร์ และเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และนำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาสาธารณสถาน เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ สำนักสงฆ์บ้านคอกช้าง หมู่ที่ สิบ ตำบลกะเปอร์ อำเภอกะเปอร์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองระนอง ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนางสาววาสนาพรหมบางยวน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองระนอง พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมต้อนรับนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และคณะ ในการตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงาน ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.ตำบลเกาะพะยาม ซึ่งได้มีการตรวจเยี่ยมกระบวนการการดำเนินงานของครูกศน.ตำบล ในการจัดกระบวนการดำเนินงาน ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลเกาะพะยาม ซึ่งในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเป็นอย่างดี ในการดำเนินงานจัดการกิจกรรมต่างๆ อีกทั้งนำตัวแทนนักศึกษาเข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษา สกร.ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง จังหวัดตรัง โดยมีผลการประกวดดังนี้ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศระดับพื้นที่ ประเภทนวัตกรรมจัดการขยะ เครื่องอัดกระป๋องอลูมิเนียมจากพลังงานทดแทน สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทนวัตกรรมจากขยะ โครงงานเบาะรองนั่งจากกล่อง ยู เอช ที สาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ด้านการใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม โครงงานโซลาร์เซลล์พลังงานครบวงจร และบุคลากรสกรอำเภอเมืองระนอง ร่วมต้อนรับนายมนพ ขวัญดี ผู้อำนวยการสกรอำเภอรือเสาะ คณะครูและบุคลากรสกรอำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ในการศึกษาดูงานห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดระนอง ยอดเยี่ยมระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดระนอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอละอุ่น ที่ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนางสาวคริชนันท์ กาญจนานนท์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอละอุ่น พร้อมด้วยบุคลากร จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ศึกษาดูงานด้านวิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งได้เข้าเยี่ยมชมนิทรรศการ การเรียนรู้นอกห้องเรียน ด้านซากดึกดำบรรพ์ธรณีวิทยา และธรรมชาติวิทยา ณ พื้นที่พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาพุนพิน อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี รวมทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยมีกิจกรรมระบายสีกระเป๋าผ้า ดี ไอ วาย พวงกุญแจแฟนซี ดอกกุหลาบจากผ้าขนหนู หนังสือดีอ่านฟรี ระบายสีภาพการ์ตูน และนิทานพาเพลิน ณ ตลาดชุมชนกมสามสิบ ตำบลบางแก้ว อำเภอละอุ่น และร่วมกิจกรรม เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีกิจกรรมดังนี้ พิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ณ ศาลาโรงคลุมเทศบาลตำบลละอุ่น กิจกรรมจิตอาสาปรับภูมิทัศน์ ทำความสะอาดศาสนสถาน ณ วัดช่องลม หมู่ที่สอง ตำบลบางแก้ว และพิธีวางพานพุ่ม และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ โรงคลุมเทศบาลตำบลละอุ่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกระบุรี ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมา นำโดยนางนิภาพุ่มกะเนา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกระบุรี พร้อมด้วยบุคลากร นำลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน สกรอำเภอกระบุรี เข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ หนึ่งร้อยสิบสอง ปี กิจการลูกเสือไทย ในการนี้ นางนิภาพุ่มกะเนา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกระบุรี เข้ารับพระราชทานเข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบแปด จังหวัดระนอง อีกทั้งจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สถานศึกษาปลอดภัย และส่งเสริมอนามัยดี พื้นฐานด้านการพัฒนาและสร้างศักยภาพนักศึกษา เพื่อให้นักศึกษาได้มีทักษะชีวิตที่ดี สามารถดูแลตนเองได้ ให้ปลอดภัย ท่ามกลางสภาพแวดล้อมทางสังคม อุบัติเหตุ และอุบัติภัย ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่นักศึกษา โดยมีนายจุลวิศิษฐ์ ลิ่มศิลา นายกเทศบาลตำบลน้ำจืด ประธานในพิธีเปิด ซึ่งจัดขึ้น ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี และร่วมพิธีมอบถุงยังชีพพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงพระกรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญสิ่งของพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค มอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย และผู้ที่ได้รับผลกระทบ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในพื้นที่จังหวัดระนอง ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี พวกเราชาวสกรจังหวัดระนอง จะมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ อย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถ เพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดระนอง ที่อยู่นอกระบบโรงเรียน ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ สมดังเจตนารมณ์ที่ว่า การเรียนรู้และการศึกษา พัฒนาความคิด พัฒนาชีวิต พัฒนาสังคม